ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024-25 แอสตันวิลล่าพบแมนซิตี้คุณผู้ชมครับ ฝั่งของซิตี้เนี่ยแม้แมตช์นี้จะเอาเสื้อของเฟเนมาเช่มาใส่แต่นั่นก็ไม่สามารถแก้ชงหรือว่าแก้ดวงอับปรีที่ทำให้เรือลำนี้อับปางลงได้ พวกเขาแพ้ไป 9 แมตช์เข้าไปแล้วจาก 12 นัดในทุกรายการ มันบ้าบออะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น นักวิเคราะห์กูรูจากหลายช่องเขาคงวิพากษ์วิจารณ์กันไปหมดแล้วผมคงไม่ต้องไปพูดซ้ำและถ้าเราจะดูแค่แมตช์นี้แมตช์เดียวเนี่ยผมก็ว่าซิตี้มันก็ไม่ได้เล่นแย่อะไรนะคุณผู้ชมออกจะดวงดีด้วยซ้ำเพราะเป่านกหวีดปี๊ดแรกมาเนี่ยแม่งเกือบเข้าอ่ะถ้าไม่ได้โอเตก้าควักออกมาจากเส้นน่ะ แล้วก็จังหวะต่อเนื่องก็ถากประตูออกไปอีกโอ้โหนี่ดวงมึงดีนะน่ะไม่งั้นเสียเร็วไปแล้วซึ่งพอตั้งหลักได้เนี่ยซิตี้เขาก็เริ่มทำเกมเริ่มที่จะเล่นฟุตบอลในรูปแบบที่พวกเขาถนัดนั่นก็คือการครองบอลแต่มันก็ไม่ได้ perfect เหมือนที่เคยผ่านมาช่างมันไม่เป็นไรเพราะตราบใดที่หาโอกาสยิงได้อยู่เนี่ยซิตี้ก็ไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนแต่มันมาผิดวิสัยตรงนี้คือคุณผู้ชมเฮ้ยแปลกเพราะลูกที่ควรจะได้อะไม่ว่าจะเป็นการทำชิ่งแล้วหลุดเข้าไปยิงของโฟเดนหรือการโขกประตูหนึ่งๆของกวาดิโอเป็นสมัยก่อนฤดูกาลก่อนหรือฤดูกาลไหนๆอ่ะมันต้องเข้ามันต้องเป็นประตูแต่นี่คือไม่ได้สักลูกผมเชื่อว่าถ้าซิตี้ขึ้นนำได้ก่อนจากจังหวะโอกาสหนึ่งๆพวกเนี้ยประตูมันจะไหลแล้วพวกเขาจะกลับเข้าสู่เส้นทางที่ถูกที่ควรได้ซ้ำร้ายครับเพราะหลังจากที่ทำไม่ได้วิลล่าแม่งก็เริ่มมาฟุตบอลของพวกเขาไม่ได้เน้นต่อบอลแล้วก็เล่นหลายจังหวะให้เยินเยอะแต่งตัวนานแบบซิตี้จอห์นดูรันเหมือนจะเป็นพระเอกการจบสกอร์ไอสัตว์เฉียบคมชิบหายแล้วก็มีไอเบอร์27อ่ะมันชื่ออะไรอ่ะมอร์แกนโรเจอร์นี่ เลี้ยงบอลเหนียวมากแย่งมันไม่ได้เลยอ่ะเล่นดีจัดๆอ่ะเนี่ยสองตัวเนี่ย คือถ้าเราเทียบชื่อชั้นบารมีนักเตะมูลค่าทางการตลาดค่าเหนื่อยค่าตัว วิลล่ามันสู้เรือใบพันล้านไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้านับเฉพาะแมตช์นี้คุณภาพของวิลล่าสูงกว่าซิตี้เห็นนับกันตัวต่อตัวผมไม่เห็นผู้เล่นซิตี้คนไหนจะดีกว่าวิลล่าได้สักคน เอาเราไปดูแจ็คกินลิชนี่เจอทีมเก่าเป็นไงผมไม่เห็นแกจะสร้างประโยชน์อะไรได้เลยโดนโหจนเล่นไม่ออกมีดีแค่การจับบอลแล้วก็พลิกบอลไปมาแต่จังหวะสุดท้ายไม่ได้น้ำได้เนื้อหรืออะไรเลยก็เลยกลายเป็นปีที่ยากลำบากเผลอๆน่ะจะได้ลงไปเตะยูโรป้าเอานะเนี่ยและถ้ายังแพ้ต่อเนื่องแหลกรานแบบนี้เนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอาจจะพาลูกทีมดำดิ่งสู่โซนท้ายตารางเลยก็เป็นได้ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นล่ะ คุณเชื่อว่าซิตี้จะแพ้ 9 แมตช์ติดไหมล่ะ ชิงตกชั้นก่อนคำพิพากษา 115 คดีออกเลยดีไหม อาศัยช่องว่างทางกฎหมายชิงตายแม่งก่อน ไม่มีตุลาการคนไหนพิพากษาคนตายได้นะเพราะยิ่งปล่อยแบบนี้ไปนานๆซิตี้ก็ยิ่งเหมือนเรือไททานิกหรูจริงรวยจริง แต่ตายห่ากันยกลำ